สุดท้ายอยากจะให้สสบอกหน่อยว่า แม้เป็นตัวแทนประชาชนในนครพนม แต่ก็เป็นตัวแทนประชาชนทุกคน
ครับ
ทำหน้าที่สสและในตำแหน่งรองประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจคนที่1อยากบอกอะไรประชาชนเชิญเลยครับ
ก็ ถ้าเงิน 10,000 บาทออกไปได้ครบนะครับตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยเศรษฐกิจก็จะดีขึ้นนักลงทุนก็จะมาลงทุนมากขึ้นรัฐบาลมั่นคง
ครับ
รัฐบาลทำได้ตามนโยบายที่ประกาศไว้อย่างเช่นเมื่อวานนี้ Google ก็จะมาลงทุนในประเทศไทย
โอ้มาแล้วนะ
36,000 ล้านบาท
ว้าว
ไม่ใช่น้อยๆและอีกหลายๆ บริษัทที่ท่านนายกท่านอดีตนายกเศรษฐาทวีสินติดต่อประสานไว้
กำลังจะมา ครับ
ถ้าเห็นเศรษฐกิจเมืองไทยดีการเมืองดี
ครับ
บริษัทห้างร้านอื่นๆก็จะมาลงทุนมากขึ้นนะครับ พี่น้องประชาชนอยู่ในหมู่บ้านก็จะหายจน ต่อไปก็จะไม่มีคนจนนโยบายของพรรคเพื่อไทยคือต้องไม่มีคนจน นะครับ
ครับ
และยาบ้าต้องหมดไปตอนนี้เราให้โอกาสของตำรวจเขาขอ เขารับผิดชอบเองเขาขอแสดงผลงานถึงวันที่30กันยายน67วันนี้วันที่1ตุลาคม
ครับ ฮะ
เราก็จะเริ่มให้ทหารเข้าไปลุยปราบลุยจับ
ต้องช่วยกัน
ครับเข้าไปช่วยเต็มที่เพราะที่ผ่านมา1ปีกว่าถือว่าล้มเหลว
ครับ
ต่อไปต้องใช้ทหารเข้าไปช่วยกับหน่วยงานอื่นๆทางฝ่ายปกครอง
ส่วนท้องถิ่นด้วยว่ากันไปนะครับ
ผู้ว่า นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันหลายหน่วยงานและประชาชนก็อุ่นใจและประชาชนก็จะมีความกล้าในการแจ้งผู้ค้ายาเสพติดผู้ค้ายาบ้าและก็จะได้บำบัดลูกหลานเราทุกคนครับ
ครับ ครับ นี่คือประเด็นทิ้งท้ายกันนะครับเสริมกันไปนอกจากประเด็น